สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมมินที่ดินนครนายกนะครับ วันนี้ก็จะมาชมที่ดินอยู่ที่ตำบลทองหลางนะครับ อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ ที่ตรงนี้ก็มี จำนวน 1-2 ไร่นะครับ ขายในราคา 639,000 บาทนะครับ ก็ ฝั่งทางด้านนู้นนะครับ ก็จะมีถนนยกสาธารณะนะครับ 6 เมตรนะครับ เป็นหินคุกนะครับ พื้นที่นะครับ ทางโครงการเราก็ได้แบ่งทั้งหมด เป็น 9 แปลงนะครับ ขายในราคาไร่ละ 639,000 นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็พร้อมขุดโคกหนองนาให้นะครับ ถ้าเกิดท่านลูกค้าไม่เอาโคกหนองนานะครับ ก็จะมีส่วนลดไปก็ เหลืออยู่ไร่ละ 590,000 บาทนะครับ สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็มีจำนวนหนึ่งมีทั้งแปลง 1 ไร่นะครับ แล้วก็แปลง2ไร่นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนทางด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นถนนหินคุกนะครับ ยกสาธารณะนะครับ ทางนี้ตรงนี้ก็จะเป็นถนนด้วยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนทางด้านนู้นนะครับ ส่วนทางด้านนู้นฝั่งนู้นก็จะเป็นวิวเขานะครับ ทางด้านหน้าแปลงนะครับ ก็ พื้นที่แปลงตรงนี้นะครับ ทางโครงการเราก็ ไม่ได้ ทำเรื่องขอไฟขอน้ำให้นะครับ ทางลูกค้าก็ต้อง ทำเรื่องขอขยายเขต ไฟน้ำเข้ามานะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็นู่นครับ ขยายเขตเข้ามา ขอเรื่องขยายเขตไฟเข้ามาก็ ห่างจากที่ดินประมาณ200 เมตรนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น นะครับ สภาพบรรยากาศสิ่งแวดล้อมรอบๆนะครับ นี่ครับก็จะเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ส่วนทางด้านนู้นนะครับ มองเห็นอยู่ไกลๆนู้นนะครับ ก็จะเป็นวิวเขานะครับลางๆนะครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 061 นะครับ 027 นะครับ 4412 นะครับ มินนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ